ยายอ้วนไม่ยอมแพ้หรอกค่ะ <laughs> รอบรรจุนำพ่อใหญ่มากอยู่ AI กำลังตรวจสอบอยู่เวลาลง ยายอ้วนเมื่อยหลายยายอ้วนนอนแต่หัวค่ำเมื่อวาน หมู่ก็ว่าโอ้คือนอนแต่เว้นแต่เวียงไอ้แบบเป็น ออกฮ้อนหมุนๆอยู่ข้างในนั่นนะ ว่าจะเป็นอีหยังเป็นแบบหายใจนะคะขอบคุณโอเคค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย AI นะคะบ๊ายบายพ่อใหญ่หากสั่งความบ่ดีมา เราก็ต้องรับหม้องหั้นล่ะ เราเวลาลง ยายอ้วนเมื่อยหลายยายอ้วนนอนแต่หัวค่ำเมื่อวาน หมู่ก็ว่าโอ้คือนอนแต่เว้นแต่เวียงกันไป แล้วก็อีกอย่างเราเกิดมาจักว่าจักภพจักชาติเนาะ จักเราสร้างอิหยังมาแน่ๆขอทุกวันขอทุกวันแต่วันไหนเหนื่อยมาก ไม่สบายไม่เหนื่อยมากก็ทำไม่ได้แค่กราบพระเฉยๆค่ะยายอ้วนขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อที่มาให้กำลังใจมาถามไถ่อาการ ยายอ้วนขอขอบคุณหลายๆไม่อยากเป็นอะไรก็ไม่อยากเป็นอะไรก็บ่มีผู้ใดอยากเป็นดอกแต่มันถึงคราวมันก็ต้องเป็น มันถึงคราวมันก็ต้องจะเฮานั่นแหละของอันที่เฮาทำไว้บ่ว่าแต่ความดีบ่ว่าแต่ความบ่ดี เมื่อถึงเวลามันก็ส่งผลเจ็บต้องปวด ถึงเวลาของมัน แต่ว่าปีนี้ยายอ้วนนี่ เป็นบ่อยเป็นบ่อยเป็นบ่อยก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี่โอ้ย เป็นออกร้อนข้างในเป็น ปั่นป่วนไปหมดอยู่ข้างในเพราะว่าไม่มีแรงเหนื่อยเมื่อวานนี่เมื่อยอีหลีเมื่อยคักๆพี่น้อง เมื่อยใจสิขาด บ่ได้ สั่งอันใดมาก็รับอันนั้นแหละพี่น้องบ่ว่าความดีความบ่ดี รับกรรมตัวเองไปเราสร้างกรรมอะไรไว้เราแค่9 รอบ 10 รอบ แต่ก็ว่าก็ดีใจอยู่ดอก ที่มาให้แต่เมื่อวานแต่ยายอ้วนบ่มีเพราะว่าไม่มีแรงเหนื่อยเมื่อวานนี่เมื่อยอีหลีเมื่อยคักๆพี่น้อง เมื่อยใจสิขาด เจ็บต้องปวด ถึงเวลาของมัน แต่ว่าปีนี้ยายอ้วนนี่ เป็นบ่อยเป็นบ่อยเป็นบ่อยหน่อยอยู่เลย ก็เลยคิดฮอดหลาน ตายบ่ได้ตายบ่ได้ ฟังนะคะ ส่งมาให้อิหยังจะส่งมาให้หลายขออโหสิซุมื้อซุมื้อแหละ สวดมนต์ไหว้พระก็แผ่เมตตาไปให้เขาซุมื้อแหละ แล้วก็ขออโหสิเขาพร้อม ไม่เคยย่อท้อนะคะไม่เคยย่อท้อ จั่งใดก็สู้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ยายอ้วนก็ว่าใจก็สู้ สู้นะ น้ำตาไหลอยู่แต่ใจสู้ <laughs> หาอยากหากินเก่งแท้ๆเด้ ตอนอยู่บ้านยายอ้วน ขออโหสิซุมื้อซุมื้อแหละ สวดมนต์ไหว้พระก็แผ่เมตตาไปให้เขาซุมื้อแหละ แล้วก็ขออโหสิเขาพร้อม มื้อนี้ก็ทรงๆอยู่ ยังบ่ทันได้หายดีดอกพี่น้อง ยังไม่หายดีเท่าไหร่ ยังทรงๆตัวอยู่ แต่อย่าจับ <laughs> พ่อใหญ่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้แล้ว ยายอ้วนก็สิกินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนทุกคน เก้ารอบ 10 รอบ แต่ก็ว่าก็ดีใจอยู่ดอก ที่มาให้ ให้แต่เมื่อวาน แต่ยายอ้วนบ่มีตาไหล น้ำตาไหล ย้านเจ้าของไปนี่ <laughs> ไปนี่จากหลาน ก็เลยน้ำตาไหล บ่ทั่วท้อง หายใจติดขัด ห่วย ห่วย เป็นแนวใด เป็นแนวใด จะเป็นอะไรก็ใจสู้ ใจเข้มแข็งไว้ มันก็เลยกลับคืนมาคือเก่า มันบ่ไปเขาหลาย <laughs> หน่อยอยู่เลย ก็เลยคิดฮอดหลาน ตายบ่ได้ ตายบ่ได้ ให้ไปซื้อเย็นตาโฟมาให้กิน ผักกินแล้วก็ข้าวโพด แล้วก็สาคู ของแข็ง ของแข็ง บ่ทั่วท้อง หายใจติดขัด ห่วย ห่วย เป็นแนวใด เป็นแนวใด หายใจไม่สะดวกเมื่อวาน เป็นติดๆขัดๆ เป็นว่าห่วย แม่นใกล้สิไปแล้วบ่ กลับบ้านก็ ขอทุกวัน ขอทุกวัน แต่วันไหนเหนื่อยมาก ไม่สบาย ไม่เหนื่อยมากก็ทำไม่ได้ แค่กราบพระเฉยๆ แต่ยายอ้วนก็ว่าใจก็สู้ สู้นะ น้ำตาไหลอยู่แต่ใจสู้ <laughs> น้ำตา อันไหนที่ว่ารุนแรงอะไรต่ออะไรน่ะ พ่อใหญ่แกะให้ด้วย นั่นแหละ เจ้ากรรมนายเวรคงสิมาทวง <laughs> มาทวงก็สู้ไม่ไหวเหมือนกัน แต่ก็สู้ต่อไปเนาะพี่เนาะ สู้ต่อไป สู้ต่อไปยังบ่ทันได้ AI ยังอันพยายามทำให้มันดี อย่าทำกรรมไม่ดี ทำกรรมไม่ดีเราก็จะได้รับกรรมไม่ดี สู้ๆกัน คิดฮอดพ่อใหญ่ พ่อใหญ่สิอยู่กับไผเนาะ เขาก็สิมีผู้อยู่อยู่หั่นแหละ เฮาเป็นอีหยังไป สู้เอาหน้าออกมาให้ AI เห็น มายืนยันตัวตนนะจ้ะเด้อ ให้เฮาก็ยอมรับกรรมไป ทำอันไหน หาอยากหากินเก่งแท้ๆเด้ ตอนอยู่บ้านยายอ้วน ทางนะคะ ส่งมาให้อีหยัง จะส่งมาให้หลาย สู้เอาหน้าออกมาให้ AI เห็น มายืนยันตัวตนนะจ้ะเด้อ ทำให้มันดี อย่าทำกรรมไม่ดี ทำกรรมไม่ดีเราก็จะได้รับกรรมไม่ดี สู้ๆกันไป แล้วก็อีกอย่างเฮาเกิดมา จักว่าจักภพจักชาติเนาะ จักเฮาสร้างอีหยังมาแน่ๆ เอาละบ่วะ มันคือมาเป็นแนวนี้ บ่เคยเป็น บ่เคยเป็นเมื่อยแบบนี้จักเทื่อนะพี่น้อง จะเป็นอะไรก็ใจสู้ ใจเข้มแข็งไว้ มันก็เลยกลับคืนมาคือเก่า มันบ่ไปเขาหลาย <laughs> เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่นะคะ ถึงเวลาก็ต้องไป ยังไม่ถึงเวลาเขาก็ยังไม่ให้ไป ไม่ใช่ไม่สู้นะ ยายสู้ตลอดแหละจ้า ยายเป็นคนสู้อยู่แล้ว สู้ทุกสถานะ ไม่อยากเป็นอะไรก็ไม่อยากเป็นอะไร ก็บ่มีผู้ใดอยากเป็นดอก แต่มันถึงคราวมันก็ต้องเป็น มันถึงคราวมันก็ต้อง ขอทุกวัน ขอทุกวัน แต่วันไหนเหนื่อยมาก ไม่สบาย ไม่เหนื่อยมากก็ทำไม่ได้ แค่กราบพระเฉยๆ แต่น้องนุ่งว่าคือนอน ลูกหลานว่านอนแต่เว็นแต่เวียงแต่ยาย ยายบ่สบาย แล้วยายเขาให้ทรมานบางอย่างก่อน เพราะว่าเฮาได้สร้างกรรมอันใดมาแน่ๆ เมื่อยหมวย เมื่อยหอบแฮง ข้างในนี่ปั่นป่วนไปหมด ฮ้อนออก ฮ้อนออก ฮ้อนอีหยังก็บ่รู้ จะเป็นอะไรก็ใจสู้ ใจเข้มแข็งไว้มันก็ เลยกลับคืนมาคือเก่า มันบ่ไปเขาหลาย จะเป็นอะไรก็ใจสู้ ใจเข้มแข็งไว้มันก็ เลยกลับคืนมาคือเก่า มันบ่ไปเขาหลาย มายังบ่ได้รับเขาทำงานเลย สิมา ยอมแพ้อยู่ติ ยายอ้วนก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี่โอ้ย เป็นออกร้อนข้างใน เป็น ปั่นป่วนไปหมดอยู่ข้างในชีวิต สมัยก่อนเนี่ยโอ้ เป็นเด็กน้อยนี่หาดีแท้ๆ หาได้หลายพร้อม นะเฮานั่นแหละ ของอันที่เฮาทำไว้ บ่ว่าแต่ความดี บ่ว่าแต่ความบ่ดี เมื่อถึงเวลามันก็ส่งผล นี่แหละหน้าของเรา มีไหม วันนี้มีก๋วยเตี๋ยว ให้พ่อใหญ่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมา ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ พ่อใหญ่เอามาแล้วนะคะ มายังบ่ได้รับเขาทำงานเลย สิมา ยอมแพ้อยู่ติ ยายอ้วน งานหนัก งานหนักแค่ไหนก็สู้ แม้ร่างกระเพก